สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆรายการ
ครับ
True Music ครับผม
ครับ
วันนี้ครับพี่นัทเรามาอยู่ที่งานอะไรครับ
วันนี้นะครับเราก็มาที่งาน Shopping Rally นะครับที่จัดโดยนิตยสารสุดสัปดาห์ InStyle แล้วก็ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่านะครับวันนี้เรามีตัวแทนจาก AF มาร่วมมอบความบันเทิง 3 คนนะครับ ก็มีนัทมีต้อนแล้วก็มีซานิด้วยนะครับ
ถูก แล้วก็มีช่วงเล่นเกมก็จะมีพี่บอยนะฮะ มีแข่งช้อปปิ้งกันด้วยนะฮะ
ใช่ใช่
แล้วก็มีดารามากมายเลยนะฮะเซเลบริตี้ทั้งหลาย
วันนี้คนมาดูหลายชั้นเลยนะครับ
นะฮะ
สนุกสนุกสนาน
ชอบชั้นไหนมากที่สุดครับ ครับ
<laughs> ชอบชั้นไหนล่ะครับ
ชอบชั้นไหนเป็นพิเศษครับ
เราต้องรักทุกชั้นสิครับทุกชั้นเป็นคนดูของคนของเรานะครับ
อ๋ออะไรครับผม อ๋อถูกต้อง <laughs> ก็จริงก็จริงนะฮะ
<laughs> ครับผมก็วันนี้ก็สนุกสนานกันไปครับ แล้วก็ เดี๋ยวก็คงมีกิจกรรมสนุกๆมาให้ติดตามกันอีกครับผม
ครับผมยังไงก็พลาดไม่ได้นะครับผมฝากผลงานเรานิดนึงแล้วกันนะฮะ
ครับ
ช่วงนี้ครับล่าสุดเลยฮะ
เดี๋ยว 19 มีนาคมนี้นะครับ พบกับเราแล้วก็ AF อีกหลายชีวิตได้นะครับ ใน AF Comedy Show Must Go On นะครับละครกึ่งคอนเสิร์ต
นี่
เป็นไง
ถูกต้องนะฮะ
ซ้อมไปถึงไหนละ
โอ้ยสุดยอด <laughs> ก็ต้องรอดูกันนะฮะรับรองว่าสนุกสนานได้เสียงฮาแน่นอนนะฮะเราจะเห็นพวกเราทำอะไรประหลาดๆที่ไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับผม
<laughs> ครับผม ใช่ครับ ซึ่งเราเองก็ไม่คิดว่าเราจะต้องทำแบบนี้ด้วยนะครับ
นะฮะเอาเป็นว่า
ก็จะได้ดูกัน
คนที่ไปดูนี่ถือว่าคุ้มนะเพราะว่าได้เห็นทั้งหน้าทั้งหลังของพวกเรานะฮะเบื้องหน้า
<laughs> อ๋อเหรอ
และเบื้องหลังเขาจะเป็นกึ่งคอนเสิร์ตเรียลิตี้
อ่า ใช่ครับ
แบบว่า
คอนเสิร์ตจะล่มไม่ล่มต้องไปดูกัน
ใช่ว่ามันจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเราต้องไปติดตามพลาดไม่ได้นะฮะ
นี่เป็นความท้าทาย ครับผมสามารถซื้อบัตรได้ที่
แฟนๆทุก
www.we-booking.com ได้เลยนะครับ
ครับผมแล้วเจอกันครับ